แล้วมันก็ส่งไล่กลุ่มเขานี่คุณเพิ่นส่ง
อันผมส่งรูปปลาให้ผมไปปล่อยปลาว่างั้นเห็นบ่อยู่ในไลน์กลุ่ม
เออมันโตปล่อยปลาอย่างแม่บ่เห็นมันแม่
อันไปเบิ่งในไลน์เด้อครับเด้อผมส่งเข้าไปในไลน์แล้วไลน์สิทธิ์โง่น่ะ
เออในตรงอะไรกู
คิด ฮอดไอ้สาวเนาะสาวบ่มาเนาะ
เออเห็นบ่พี่ส่งอันรูปปล่อยปลาเข้าในไลน์กลุ่มสิทธิ์โง่น่ะ
เออ
พี่ไปปล่อยปลามันไปเบิ่ง
ตี
หลายคือหยังนี่เอ้ยเป็นตาย้านคือหยัง
ต้องโจโอเลี้ยง
ครับส่งไปแล้วครับส่งไปแล้วไปเปิดเบิ่งในโทรศัพท์เจ้าของในไลน์สิทธิ์โง่น่ะ
ผู้น้อยน่ะมันอันนั้นโทรศัพท์มันเต็มอ่ะ
เอ้ คือว่าส่งไปแล้วครับส่งเข้าในไลน์กลุ่มให้แล้ว
อันนี้ก็ได้เนี่ยเด้อ
ครับเดี๋ยวก็นี่ก็สิส่งเข้าในไลน์กลุ่มให้อีกคือเก่าครับ เห็นบ่ครับ
คุณมีเน็ตไหมมันไม่เข้านะเนี่ยอะไรกลุ่ม ติงหน่องติงหน่องแล้วนะ
คุณไม่มีเน็ตมันก็ไม่เข้าเดี๋ยวคุณอยู่บ้านมันก็เข้าคุณถ้าคุณอยู่บ้านมีเน็ตบ้านเดี๋ยวมันก็เข้าครับ
คุณไม่มีเน็ตมันก็ไม่เข้า
เล่ไล่เห็นไป เปิดเบิ้งแม่ปลาหลายหลายมั้งหัน
โซน
ที่ใส่บ่หันมันถือถุง
มันมีอีกกี่รายการ
บ่ได้มันบ่ขาย
เอาบวงเอาบวง
ก็ก่อน
อันนั้นมันจะเป็นของกิน ทับพี่นะทับพี่เดี๋ยวทับพี่มาใส่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งถ่ายค่ะอย่าเพิ่งถ่ายค่ะพี่ก็เอาพลาสติกออกก่อนถึงจะได้เห็นความสวย
ผู้น้อยส่งรูปปลา อั่นไปปล่อยปลาว่าหั้นส่งเข้าใน LINE ศิษย์โง่แล้วเด้อครับเป็นชื่อไปเปิดเบิ่งเด้อปลา ปลาดุกหลายหลายว่าหั้นพากันไปปล่อยปลาว่าหั้นแต่ส่งเข้าไปใน LINE ศิษย์โง่แล้วบุบบับบุบบับอยู่หมู่ผมไปปล่อยว่าหั้น อันนี้ถ่ายแล้วก็สิส่งเข้าใน LINE ศิษย์อีก
ฮัลโหลฮัลโหลตอนนี้ยังไม่ได้เวลากินนะคะต้องรอให้ผู้อาวุโสมาลั่นฆ้องก่อน ตอนนี้เชิญทุกท่านนั่งที่เก้าอี้ก่อนนะคะ
มีเราไปเอา
ตอนนี้นะคะ ผู้อาวุโสทุกท่านเมื่อลงมาแล้วนะคะเรียนเชิญนั่งรอที่เก้าอี้ก่อนนะคะ
แกะแล้วบ่เลน่า
ของหัวเงินซื้อมันแก่
เดี๋ยว ผู้อาวุโสนั้นท่านก็จะลั่นฆ้อง
ฮะ เพิ่นแกะแล้วบ่
เพิ่นแก่แล้ว
เพื่อเป็นสัญญาณในการที่จะรับประทานอาหารได้
อ๋อ
ตอนนี้เมื่อทุกท่านลงมาให้นั่งรออยู่ที่เก้าอี้ก่อน
เอาแกะเลน่าแกะ
เก้าอี้อยู่ที่ด้านข้างแล้วก็อยู่ที่ด้านนอก หรือว่าทุกท่านจะเดินชมอาหารก่อนก็ได้ นะคะ เมื่อทุกท่านเดินมานะคะ ตอนนี้ก็นั่งรออยู่ที่เก้าอี้ก่อนนะคะจงอู้ดูแล